motortrivia สวัสดีครับ เมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา ทีมงานมีโอกาสได้เข้าร่วมกิจกรรมทดลองขับ Mercedes-Benz 2 รุ่น จากกรุงเทพไปเขาใหญ่ โดยมีไฮไลท์อยู่ที่ EQS 450 Plus AMG Premium ที่จะผลิตในไทยและทำตลาดในเมืองไทยช่วงปลายปีนี้ วันแรกอุ่นเครื่องเบาๆด้วย SUV พันดุ Mercedes AMG GLE 53 4MATIC Plus ราคา 5,990,000 บาท คันที่ขับเป็นสีขาว Polar White ตัวรถมีความยาว 4,937 มิลลิเมตร กว้าง 2,015 มิลลิเมตร และสูง 1,782 มิลลิเมตร ตอนจอดอยู่คันเดียวโดดๆ ก็ดูว่าไม่ใหญ่มากครับ แต่ว่าเมื่อได้จอดเทียบกับ GLC แล้วก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าใหญ่กว่ากันมาก ภายนอกบ่งบอกความเป็น AMG ด้วยกระจังหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ เสริมลุคสปอร์ตด้วยชุดแต่ง AMG Night Package ล้อแม็กขนาด 21 นิ้ว พร้อมยางต่างขนาด ด้านหน้า 275 45 ด้านหลัง 315 40 รูปลักษณ์โดยรวมให้ทั้งความหรูหราและก็สปอร์ตดุดันครับ ภายในของ GLE รุ่นมาตรฐานก็หรูหราตามคลาสอยู่แล้ว แต่เมื่อเป็น AMG ก็จะได้รับการตกแต่งเพิ่มความสปอร์ตยิ่งขึ้น ทั้งพวงมาลัยและเบาะนั่งทรงสปอร์ตจาก AMG และเข็มขัดนิรภัยสีแดง คุณภาพวัสดุก็สมราคาครับ อุปกรณ์มาตรฐานแพรวๆบรรยายไม่หมด ส่วนความกว้างขวางของภายในห้องโดยสารก็เหลือเฟือครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายด้วย ตัวรถก็สูงโปร่งมองเห็นได้ไกลนะครับ ทัศนวิสัยรอบคันดี เข้าออกจากรถได้สะดวกครับ แรงสะใจด้วยเครื่องยนต์เบนซิน Direct Injection 6 สูบเรียง 2,990 ซีซี เทอร์โบชาร์จ พร้อมซูเปอร์ชาร์จไฟฟ้า ที่จะอัดอากาศเข้าเทอร์โบในช่วงรอบต่ำ ช่วยลดอาการ turbo lag และมีอินเตอร์คูลเลอร์กำลังสูงสุด 435 แรงม้าที่ 5,500 ถึง 6,100 รอบต่อนาที แรงบิด 520 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำ 1,800 รอบถึง 5,800 รอบต่อนาที ถึงที่พักแล้วนำรถอีกรุ่นมาถ่ายรูป เป็น CLS 220D AMG Premium รุ่นปรับโฉม ราคา 4,450,000 บาท CLS เป็นรถที่โฉบเฉี่ยว มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และได้ชื่อว่าเป็น iconic model มุมมองด้านหน้าตรงแบนกว้าง มาพร้อมกระจังหน้า Star Pattern ประกบด้วยไฟหน้า multi-beam ทรงเฉี่ยว ล้อแม็กลายใหม่ AMG Multi Spoke ขนาด 20 นิ้ว ยางหน้า 35 ยางหลัง 275 30 เมื่อมองจากด้านข้างจะมีความปราดเปรียวจากกระจกประตูแบบไร้กรอบ และแนวหลังคาที่ลาดต่ำ ฝากระโปรงท้ายเชิดขึ้นเล็กน้อย ไฟท้ายทรงเพรียวฝังเรียบไปกับตัวรถ มีความยาว 4,996 มิลลิเมตร กว้าง 1,896 มิลลิเมตร สูง 1,436 มิลลิเมตร ภายในเปลี่ยนพวงมาลัยใหม่เป็นแบบสปอร์ตมัลติฟังก์ชัน ควบคุมด้วยระบบสัมผัส มีระบบปฏิบัติการ MBUX แสดงผลบนหน้าจอขนาดใหญ่ พร้อมเครื่องเสียง Burmester เพิ่มความสุนทรีด้วยไฟ Ambient Light 64 เฉดสี ตำแหน่งเบาะนั่งจะค่อนข้างต่ำ ตามสไตล์รถแนวสปอร์ต ให้ความรู้สึกมั่นคง ใกล้ชิดพื้นถนน เครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบ 1,950 ซีซี เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ 194 แรงม้าที่ 3,800 รอบต่อนาที แรงบิด 400 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,800 รอบต่อนาที ส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 9 จังหวะ ตามสเปคระบุ 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 7.5 วินาที top speed 235 กิโลเมตรต่อชั่วโมง วันรุ่งขึ้นได้คิวขับรุ่นไฮไลท์จากเขาใหญ่กลับกรุงเทพ เป็นรถไฟฟ้า Mercedes EQ รุ่น EQS 450 Plus AMG Premium รูปลักษณ์ภายนอกสไตล์คูเป้ขนาดใหญ่ เน้นความเพรียวลมตามหลักอากาศพลศาสตร์เพื่อประหยัดพลังงาน ไฟหน้าดิจิตอลไลท์ระยะส่องไกลถึง 600 เมตร มีความละเอียดมากกว่า 1.3 ล้านพิกเซลต่อข้าง ปรับแสงตามสภาพการขับจึงไม่รบกวนสายตาผู้อื่น พื้นผิวตัวรถเน้นความเรียบ อย่างเช่นที่เปิดประตูจะถูกเก็บซ่อนเรียบเสมอไปกับตัวรถ และจะยื่นออกมาให้ดึงเปิดได้สะดวกขึ้น ลวดลายของล้อแม็กก็ออกแบบเพื่อลดการหมุนวนของลม ทำงานร่วมกับช่องลมที่มุมกันชนด้านหน้า ให้อากาศไหลผ่านตัวรถได้สะดวกที่สุด ประตูบานท้ายเปิดยกขึ้นทั้งบานสไตล์รถลิฟต์แบ็ก เวลาเปิดต้องระวังความสูงของเพดาน มิติตัวรถมีความยาว 5,216 มิลลิเมตร กว้าง 1,926 มิลลิเมตร สูง 1,512 มิลลิเมตร ฐานล้อ 3,210 มิลลิเมตร น้ำหนักประมาณ 2,500 กิโลกรัม ยางขนาด 265 40 21 เท่ากันทั้ง 4 ล้อ ภายในล้ำสมัยเหมือนนั่งอยู่ในยานอวกาศ การแสดงผลทั้งหมดเป็นระบบหน้าจอ OLED Hyperscreen ความคมชัดสูง แบ่งเป็น 3 หน้าจอคือ มาตรวัดและหน้าจอสำหรับผู้โดยสารด้านหน้าขนาด 12.5 นิ้ว มีระบบตรวจจับใบหน้าของผู้ขับและผู้โดยสารด้านหน้า จอกลางขนาดใหญ่ระบบสัมผัสเช่นกัน เป็นศูนย์กลางการควบคุมของรถ หน้าจอสัมผัสฝั่งผู้โดยสารด้านหน้า จะทำงานก็ต่อเมื่อระบบตรวจพบว่ามีคนนั่ง ส่วนเบาะหลังของคันที่ทดลองขับยังไม่มีลูกเล่นอะไรมาก เท่าที่ลองนั่งดูรู้สึกว่าพนักพิงตั้งชันไปนิด ส่วนความกว้างเหลือเฟือแบบสุดๆ โดยเฉพาะเมื่อผู้ขับและผู้โดยสารมีความสูงประมาณ 170 เซนติเมตร ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายมีความจุ 610 ลิตร ขับเคลื่อนล้อหลังด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่มีกำลัง 333 แรงม้า แรงบิด 568 นิวตันเมตร อัตราเร่ง 0-100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน 6.2 วินาที ความเร็วสูงสุด 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมีความจุ 120 กิโลวัตต์ชั่วโมง แต่ใช้งานจริงได้ 107.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ขับได้ประมาณ 770 กิโลเมตร รองรับการชาร์จได้สูงสุด 200 กิโลวัตต์ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 30 นาที ส่วนการชาร์จด้วยไฟบ้านกระแสสลับ จากแบตเตอรี่ใกล้หมดจนเต็ม ถ้าชาร์จด้วยกระแสไฟฟ้า 11 กิโลวัตต์ จะใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง ก่อนออกเดินทางจากกรุงเทพ ได้มีผู้เชี่ยวชาญอธิบายเรื่องการชาร์จและการใช้งานเบื้องต้นไว้แล้ว และกระซิบว่าอุปกรณ์มาตรฐานในรถคันนี้ยังมีแค่ 80% รุ่นที่ผลิตเพื่อทำตลาดจริง จะมีอุปกรณ์มาตรฐานมากกว่านี้ แต่ว่ายังไม่เปิดเผยว่ามีอะไรบ้าง
ซึ่งถามว่าตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัวไส้กรอง charcoal คือตัว HEPA นะครับ
ตัวนี้
ทั้งแผงเลยครับ ซึ่งถามว่าลึกขนาดไหนลึกเข้า under body ตัวนี้จะลึกเข้า under body เลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันไม่มีอะไรแล้วก็
มันเป็นไส้กรองอากาศของระบบปรับอากาศ
ไส้กรองระบบแอร์ครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น HEPA ที่กรอง PM 2.5 ได้ ซึ่งจะมี 2 ชั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่มีในประเทศไทยก็จะมีตัว S580e แล้วก็ EQS แต่ว่า HEPA ของ EQS จะมีขนาดใหญ่กว่า พร้อมเซ็นเซอร์ตัว PM 2.5 ทั้งข้างนอกรถแล้วก็ข้างในรถครับ ดังนั้นถามว่าเปิดมามีอะไรบ้าง มีน้ำยาหล่อเย็นตัวแบตเตอรี่ แค่นั้นเองแล้วก็มี HEPA เพราะฉะนั้นเปิดมาก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่ดี
น้ำยาลดน้ำยาหายระบบรั่วก็แจ้งที่หน้าจอถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลี้ยวเข้าสู่ตัวเดียว
ซึ่งตัวนี้เป็นระบบน้ำยาแบบปิดอยู่แล้วครับ
อืม
โอเค แล้วก็ ECU ควบคุมไฟตัว digital light นะครับ ตัวนี้ความละเอียด 1.3 ล้านพิกเซลต่อ 1 โคมหลอด หมายความว่ารถคันนี้เนี่ยมีไฟหน้าความละเอียดถึง 2.6 ล้านพิกเซล นะครับ ซึ่งล้ำกว่าตัว S Class S Class เป็น multi beam อันนั้นข้างละ 84 หลอด หรือ 84 หลอด อันเนี้ยล้าน 3 หลอดต่อข้าง
ท่อพักสองตัวมันทำไมต้องเป็นสองตัว
มี 2 ตัวเพราะว่าจะเป็นระบบ หล่อเย็นที่เป็น2ฝั่ง2ระบบนะครับเพื่อไว้ชดเชยกัน แล้วก็ การเป็น 2 ระบบเนี่ยถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียจะมีตัวหนึ่งให้ support อยู่
โช้คไฟฟ้า
โช้คเป็นถุงลม Airmatic ครับเป็นถุงลมแอร์โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดครับ ลองดูได้ดู นะ กันนะ นั่งเลยนะ ที่สามารถบอกแล้วนะ อย่างที่ผมบอกไปก็คือว่า EQS เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีการใช้งานหรือการตอบสนองการขับขี่ทุกอย่างเนี่ยเปรียบเสมือนรถ ICE เป๊ะๆ 100% ดังนั้นเวลาการขับขี่ต่างๆ ทุกอย่างก็จะเหมือนกันครับ การขับขี่รถ ICE ก็ขึ้นเหมือนปกติครับขึ้นรถไปทำไมฮะเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มสตาร์ท EQS ยังคงมี sequence ที่ สตาร์ทรถแบบนี้อยู่ position ต่างๆ ถ้าทุกคนเคยขับ S-Class ก็พวงมาลัยลูกเดียวกัน เกียร์เหมือนเดิม ตำแหน่งไฟเลี้ยวเหมือนเดิมนะครับ ปุ่มปรับกระจกทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ที่เป็น 3D Camera ที่ผมเคยรีวิวใน S-Class ไปก็คือตรวจจับหน้าตาของเราเวลาจะมองกระจกมองข้างนะครับ แต่อีกจุดหนึ่งที่ล้ำกว่าก็คือจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของตัวFace ID Scan นะครับ ตัวนี้ จะมีกล้องอยู่ทั้งหมด 2 ชุดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ IR อีก 2 ชุดตัวเนี้ยเอาไว้ตรวจสอบ ใบหน้า ของเรานะครับ เวลาเราขึ้นรถมาเนี่ยก็จะ detect ใบหน้าเหมือน iPhone นะครับ และที่สำคัญคือเขาจะเอาไว้ช่วยในเรื่องของ emergency stop ด้วยคือถ้าเป็น S-Class เนี่ยมันมองเร็วแล้วใช่ไหมครับ EQS จะเร็วกว่า เพราะว่าเขาสามารถที่จะ detect ใบหน้าเลยว่าสายตาไม่อยู่กับถนนปุ๊บเขาจะทำงานทันทีในเรื่องของ emergency stop นะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาขับไปเนี่ยมันจะมีบางครั้งเขาจะบอกให้เราเนี่ย ปรับกระจกปรับพวงมาลัยเนี่ยให้เห็นเม็ดไข่ปลาทั้งหมด 6 จุดเนี่ยหมายความว่าเซ็นเซอร์เขามองเห็นหน้าเราไม่ครบเราก็ต้องปรับพวงมาลัยเนี่ยให้เห็นจุดไข่ปลาเนี่ยทั้งหมด 6 จุด ตามนั้นเพราะไม่งั้นมันร้องตลอดทาง นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นตรงเนี้ย6จุดให้เราปรับพวงมาลัยขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบเขาถึงจะหยุดร้องนะครับหรือว่าหยุดแจ้งเตือน เพราะฉะนั้นการทำงานทั้งหมดตรงนี้จะเหมือนกับ S-Class เลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Instrument ที่ ไม่มีการตั้งค่าอยู่ในนั้นแล้ว เป็นการเลือกดีไซน์เฉยๆนะครับ ไม่ได้แบบ set up อะไรต่างๆ แล้วก็อีกนิดหนึ่งคือเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่เมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นลิตรต่อร้อย ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นกิโลวัตต์อาวต่อ100กิโลเมตรแทนนะซึ่งสามารถคำนวณกลับได้โดยที่ง่ายๆครับ รถคันนี้มีแบตเตอรี่อยู่ 107 นะครับ สมมุติถ้าเขาบอกว่าเราวิ่งอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงหรือพลังงานอยู่ที่ 10.7 กิโลวัตต์อาวต่อร้อย
อืม
นะครับ มันก็สามารถที่จะเทียบเคียงได้ว่าเราวิ่งได้ประมาณ1,000กิโลเมตรต่อแบตเตอรี่ที่มีอยู่สามารถหารตรงได้เลยนะครับ ถัดมาตัวหน้าจอตรงนี้เหมือนเดิมหมดเลย สิ่งที่จะเน้นย้ำนิดเดียวก็คือตัวหน้าจอฝั่งpassenger seat ตรงนี้นะครับ หรือว่า co-driver display ถ้าไม่มีคนนั่งทำอะไรไม่ได้ ต้องให้ใครมานั่งสักคนหนึ่งเพราะว่า มันมีการ detect สองจุดก็คือเป็น weight detect sensor น้ำหนัก 15 กิโลกับกล้องที่คอยมองอยู่ว่ามีคนมานั่งไหมเพราะถ้าไม่มีคนปุ๊บเนี่ยมันจะกดไม่ได้ นะครับแต่นั้นต้องนั่งต้องช่วยรีวิวได้ถ้าอยากใช้งาน
ถ้าเอาของวางได้ไหม
ของวางเคยลองแล้วครับ
มันจะขึ้น ไม่ได้
มันให้ทำงานแต่พอปิดประตูปุ๊บมันตรวจมาไม่เห็นคน มันก็เลิกเลย
อ๋อ
มันไม่ให้ทำนั่งได้เลยครับเปิดนั่งได้เลยครับ ครับพอนั่งปุ๊บเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกิดปุ่ม power ขึ้นมาเลยแล้วก็กดข้ามก็จะเข้ามาใช้งานในส่วนของเมนูปกติได้ซึ่ง2หน้าจอตัวนี้เหมือนกันครับทีนี้ถัดมาจะเป็นในเรื่องของแผนที่ไม่ต้องห่วงครับทุกคนว่า จะไปไหนหรือหาจุดชาร์จไม่เจอผม save ไว้ในรายการโปรดไว้ทั้งหมดแล้วนะครับ
อ๋อโอเค
ว่าจุดชาร์จเป็นยังไงสถานที่พักอยู่ไหนอะไรต่างๆผม save ไว้ให้หมดแล้ว
แต่ต้อง
นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องของการดู
เดียว
status ต่างๆนะครับ แนะนำเลยนะครับในฟังก์ชันที่เป็น EQ ตัวนี้จะเป็นการโชว์นะครับปริมาณแบตเตอรี่ซึ่งตอนนี้เขาบอกว่า 100% แล้วนะครับแล้วก็วิ่งได้ถึง616 กิโลหมายความว่าไงทำไมไม่ได้770เพราะว่าครั้งก่อนที่ขับมาแสดงว่าคนขับก่อนหน้านี้ขับกินแบต เขาก็เลยบอกว่าแบตเตอรี่ 107.8 เนี้ยนะครับถ้าคุณขับแบบเดิมอีกเนี่ยคุณจะวิ่งได้616
อ๋อเขาจำอันเก่า
จำมันเก่าซึ่งผมเคยทำ maximum กันอยู่ประมาณ890คือวิ่งแบบไหลแบบไหลสุดๆเลยตอนนั้นทำ test แล้วก็วิ่งย้อนกลับมาเนี่ยได้ประมาณ700กว่าๆเกือบ800เลยนะครับดังนั้นตรงนี้สำคัญ นะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เมื่อกี้แจ้งไปในเรื่องของ การเล่น paddle shift นะครับว่ารถไฟฟ้ามี paddle shift ไว้ทำอะไรนะ paddle shift บวกลบตรงนี้นะครับ paddle shift บวกลบตรงนี้เนี่ยก็คือเอาไว้ควบคุม regenerate brake นะครับหรือว่าเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อมีการถอนเท้าออกจากคันเร่งโดยที่ถ้าเราเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าเนี่ยตัวนี้ตัว D จะเป็นปกติ นะครับแต่ถ้าเรากด paddle shift ลบครับ ถ้ากด paddle shift ลบเนี่ยเราจะสังเกตว่าการคืนพลังงานเนี่ยไปจนสุดเลยนะครับ เขาลองผมเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าโอเคไม่เป็นไร ถ้าเป็น D ลบเนี่ยหมายความว่ารถมันจะเบรกหนักมากเพื่อต้องการเก็บแบตนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น D บวกนะครับก็คือมันจะไม่มีการ regenerate เลยคือถอนเท้าออกจากคันเร่งปุ๊บรถก็ไหลยาว
มีกี่ step มันจะ
มันมี
ครับ
มีกี่เบอร์กี่
มีทั้งหมด4ครับก็คือ
ข้างละสี่
ไม่ครับมีเวลาเปลี่ยนเกียร์เดินหน้าเนี่ยก็จะเป็น D เฉยๆก่อน นะครับ D เฉยๆเสร็จปุ๊บเนี่ยกดลบทีหนึ่งก็จะเป็น D ลบ1ครั้งก็คือลบ step เดียวแล้วก็กดเป็น D บวกแล้วถ้ากดค้างมันจะเป็น D auto โดยที่ D auto เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับองศาครับคือถ้าองศาเนี่ยเป็น-1ถึง-3เนี่ยมันจะเป็น D บวกก็คือปล่อยรถไหลแต่ถ้าเกิน-3เมื่อไหร่คือลงชันมากๆเนี่ยถ้าเป็น รถทั่วไปเขาแนะนำให้เปลี่ยนเกียร์ต่ำถูกไหมฮะตัวนี้ก็จะดึงเป็น D ลบอัตโนมัติให้ก็คือใช้ตัวระบบ regenerate
แล้วลบเพิ่มขึ้นอีกไม่ได้แล้วก็จะไม่
ไม่ได้ครับไม่ได้แค่ 2ระดับใช่ครับถูกต้องครับซึ่งเขาจะแปรผันตามความเร็วแล้วการแล้วก็องศาที่ลาดชันที่ลงไปครับ เปิดฝา นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปได้เลยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยผม อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลืมความเป็น plug-in hybrid ไปซะก่อนนะครับเพราะ plug-in hybrid เนี่ยโดยส่วนใหญ่เราจะใช้ปลั๊กชาร์จไฟบ้านหรือไม่ก็เป็น wall box ซึ่งตรงนั้นจะไม่มี sequence ที่ซับซ้อนมากมายนะแต่สำหรับรถไฟฟ้าเนี่ยนะให้เปลี่ยน mindset ใหม่ก็คือให้เราโฟกัสวิธีการใช้งานและวิธีการชาร์จจาก wall box เป็นหลักไม่ใช่รถ หลายคนบอกว่ามันต้องเป็นรถสิเพราะว่ารถมันคือสิ่งที่สำคัญของเราแต่ต้องบอกว่าพอเป็น Public Charging Station แล้วปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้ว่าแต่ละค่ายมีวิธีการเก็บตังค์ยังไง บางเจ้าสแกน QR code บางเจ้าโหลดแอป บางเจ้าเป็นการ์ด คือทุกอย่างมันในแต่ละค่ายเขามีแบบเฉพาะของตัวเอง ดังนั้นเนี่ยวิธีการทำงานให้ดูจาก wall box เป็นหลักก่อนว่าจะให้เสียบตอนไหน เพราะบางยี่ห้อเนี่ยเอาปลั๊กเข้าไปเลย เดี๋ยวค่อยคุยกันว่าเก็บเงินยังไง บางเจ้าขอเก็บเงินก่อนแล้วค่อยเอาปลั๊กเข้ารถเนี่ยอันนี้ว่ากันอีกที ดังนั้นเนี่ยเรามาดูที่ตัว charging ก่อนตัว charging station ก่อนครับผมปิดตัวนี้ โอเค ตอนนี้ผมจะใช้ตัวCCS 2 นะครับก็คือเป็น DC charge ซึ่ง ในแต่ละตู้เนี่ยก็จะมีให้เลือกหลายรูปแบบ ดังนั้นเราต้องเลือกสายที่เราจะใช้ก่อนหรือหัวที่จะ connect เข้าไปแต่ตัวนี้ผมจะใช้สาย B เพราะว่าเป็น DC เร็วที่สุด wall box ตัวนี้ 50 กิโลวัตต์อาวนะครับ กด CCS เข้าไปเอาใหม่ครับ กด CCS เข้าไปนะครับ แล้วเขาบอกว่าให้แตะการ์ดก็คือทำตามคำแนะนำเลย ซึ่งที่เขาใหญ่ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันทั้งของ EGAT ทั้งตัวของ e t e x a นะครับ รอนะครับเขาประมวลผลก่อนนะครับ แตะเรียบร้อยนะฮะ ได้รับอนุญาตอ่ะเขาก็จะบอกให้เราเนี่ยดึงปลั๊กออกมานะครับ จากตัว ตู้ นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเสียบเข้ากับที่ตัวรถนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยครับ แต่ด้วย CCS 2 ตัวนี้นะครับ มันจะต้องมีตัวที่เป็น fast charge อยู่ด้านล่าง หรือเป็นกระแสไฟฟ้าแรงสูงเนี่ย จะต้องดึงตัวนี้ออกก่อน ตัวหางตัวนี้เล็กๆนี่ออกนะครับ ถ้าเราไปเห็นเนี่ย มันมี 3 รูหรือเป็น 7 รูไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าตัวที่เป็น key จริงๆมันคือ 3 รูนี้ แต่บางเจ้าเนี่ยเขาใส่รูมาแต่ครบเลย 7 รู แต่ไม่มีฟังก์ชันไม่ต้องตกใจว่าจะเข้าได้ไม่ได้ เพราะว่ามีพี่นักข่าวหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยกายแม่ง7รูพี่ไม่กล้าเข้ากลัวรถพังไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เข้าได้เลย แล้วก็เข้าไปตรงๆครับ โอเคครับ รถจะทำการล็อกหลังจากนั้นเขาจะสื่อสารกัน ในขณะนี้เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่าหน้าจอรถจะมีการ pop up ขึ้นมาเพื่อแจ้ง status โดยที่ถ้าแบตเตอรี่มันไม่ได้ 100%เนี่ยเขาจะบอกเวลาที่จะเต็ม การปลดล็อกเนี่ยในแบบที่เป็น plug-in hybrid เนี่ยเราก็ unlock รถแล้วทำไงฮะ ดึงได้เลย แต่ด้วยความที่ว่าอย่างแรกคือ DC เนี่ย กำลังไฟฟ้าแรงสูง อย่างที่ 2 เราไม่เคยเห็น DC เนี่ยสายเล็กกว่านี้แน่นอนนะครับเพราะว่าสายมันต้องหนักมากใหญ่มากเพราะมันกำลังไฟได้เยอะนะครับดังนั้นอย่างแรกคือกำลังไฟสูงอย่างที่ 2 คือน้ำหนักมาก เพราะฉะนั้นการ unlock ปุ๊บแล้วปลดได้เลยเนี่ย มันจะเป็นอันตรายเพราะบางทีสายมันอาจจะตกได้ เพราะฉะนั้นเวลาจะปลดล็อกครับ อันนี้ทำที่รถก่อนแล้วรถจะเป็นตัว disconnect นะครับไม่ใช่ wall box พอกด unlock แล้วเนี่ยจะสังเกตว่ายังดึงไม่ออก status ของไฟยังคงเป็นสีฟ้าอยู่คือกำลังชาร์จ วิธีที่จะ unplug ออกเนี่ยเราต้องกดปุ่มนี้ครับเพื่อเป็นการ confirm อย่างแรกคือ confirm การดึงปลั๊กออก อย่างที่2เนี่ยรถเขาต้องการรู้ว่าเราเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่พร้อมจะดึงออก หรือถ้าสายมันตกเราจับทันไหมนะก็คือกด เข้าไปเนี่ยแล้วเดี๋ยวตัวนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นสีขาว นะครับซึ่งสีขาวเนี่ยหมายความว่าสามารถถอดได้ นะครับแล้วก็เก็บตามปกติ นะครับ นะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตัว DC เข้าไป แล้วก็ล็อกเรียบร้อยครับในการตั้ง ครับเสริมนิดนึงครับเวลาใช้งานเจ้า EQS เนี่ยแนะนำให้นำทางด้วยเพราะว่าผม set favorite ไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารหรือว่าที่ชาร์จ เพราะตัวรถคันนี้รองรับ AR หรือ Augmented Reality ซึ่ง Augmented Reality เนี่ยผมคิดว่าในหลายๆค่ายน่าจะยังไม่มีให้ทดลองใช้ ตัวนี้วิธีใช้งานของเขาคือจะเป็นกล้องแล้วถ่ายภาพจริง แล้วสร้างแอนิเมชันเป็น Arrow เพื่อทำให้การขับขี่ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นรวมถึงป้ายจราจรที่เลยมาแล้ว บางทีเราวิ่งกันป้ายเขียวเลยเราไปแล้วเขาจะสร้างป้ายขึ้นมาให้เราแล้วเขียนภาษาไทยมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้เพิ่มความแม่นยำในการขับขี่มากยิ่งขึ้นด้วยครับประมาณนี้ครับ